ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รถไฟสยองกลางป่า ผมเป็นลูกแง่ติดพ่อสมัยผมเด็กๆมักจะร้องงอแงไปทำงานกับพ่อด้วย ติดพ่อมากถึงขนาดเอาเชือกผูกไว้กับขาพ่อเพื่อที่ตื่นไปทำงานกับพ่อด้วย ครั้งหนึ่งพ่อผมต้องไปทำงานตอนห้าทุ่มตอนนั้นผมอยู่ป สามอยากไปทำงานกับพ่อมากๆแต่กลัวพ่อไม่ให้ไปเพราะพรุ่งนี้มีต้องเรียนหนังสือและพ่อผมมักจะแอบลุกจากเตียงเพื่อเตรียมตัวไปทำงานโดยที่ผมยังหลับอยู่ผมเลยเอาเชือกผูกปลายเท้าพ่อไว้กับปลายเท้าของผมพอพ่อจะตื่นไปทำงานเชือกจะกระตุกและผมก็จะตื่นและขอไปด้วยสรุปว่าด้วยการตื้อของผมก็ได้ไปทำงานกับพ่อในที่สุดขบวนที่ไปวันนั้นเป็นขบวนรถสินค้ามีหัวรถจากหนึ่งตู้ตู้สินค้าสิบสองตู้และตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อซึ่งตู้นี้คือตู้ที่พนักงานใช้ทำงานอยู่บนขบวนรถมีพหลพันธ์พ่อผมและไอ้เด็กติดพ่อรวมสามชีวิตขณะที่รถไฟแล่นไปเรื่อยๆเวลาขณะนั้นประมาณตีสองก็เกิดเหตุการณ์หัวจักรเสียต้องจอดรอเปลี่ยนหัวจักรใหม่ตอนนั้นรถจอดนิ่งๆรอหัวรถจากกลางป่าเขามืดๆไฟไม่มีในตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนั้นมืดมากเพราะหลอดไฟบนตู้เสียผมเลยเดินออกมาที่ท้ายตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อซึ่งท้ายตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนี้จะมีคล้ายๆพวงมาลัยซึ่งเอาไว้ห้ามล้อผมก็มายืนเกาะเอาไว้มองไปรอบๆก็ยังพอมองเห็นอะไรบ้างจากแสงพระจันทร์ผมมองไปรอบๆก็เห็นเป็นป่าภูเขาดูแล้วไม่น่าจะมีบ้านคนแถวนี้ขณะที่มองเพลินๆอยู่นั้นผมก็สังเกตเห็นแสงไฟสปอตไลท์สว่างๆมาทางหัวขบวนเหมือนจะมีรถไฟอีกขบวนวิ่งสวนมาผมก็ไม่สนใจมากแต่พอขบวนเริ่มเข้ามาใกล้ผมก็มองไปเป็นขบวนรถโดยสารแต่ตู้โบกี้แปลกมากเหมือนเป็นโบกี้ที่เลิกใช้งานแล้วมันดูเก่าและโทรมมากๆรถไฟขบวนนี้วิ่งช้าๆผิดสังเกตผมมองไปที่ตู้โดยสารเห็นผู้โดยสารนั่งกันปกติแต่ที่แปลกคือทุกคนนั่งหันหน้ามองกันและกันหน้านิ่งๆเขาจ้องหน้ากันเองไม่ได้มองมาที่ผมแต่เมื่อผมมองไปสักพักผู้โดยสารเหล่านั้นเริ่มหันมามองที่ผมพร้อมกันตอนนั้นผมรู้สึกแปลกๆแล้วต่อมาทุกคนเริ่มยิ้มให้ผมแต่ปากของแต่ละคนค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆจนเกือบถึงใบหูตอนนั้นผมอึ้งบอกไม่ถูกว่ากลัวหรือเปล่าแต่มันก้าวขาไม่ออกผมยืนดูรถขบวนนั้นค่อยๆวิ่งผ่านไปช้าๆทุกคนยังยิ้มมาที่ผมและขบวนรถนั้นก็ค่อยวิ่งหายไปในความมืดเข้าไปในป่าอีกด้านผมยังยืนเกาะอยู่ที่พวงมาลัยห้ามล้อตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ยืนตรงนั้นนานแค่ไหนจนพ่อเดินมาเรียกให้เข้าไปในตู้เพราะรถหัวจักรมาเปลี่ยนแล้วขบวนรถของผมจึงค่อยๆวิ่งจากจุดเกิดเหตุนั้นไปต่อมาเมื่อถึงสถานีปลายทางในตอนเช้าผมยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังแต่ถามพ่อว่าช่วงเวลานั้นที่เรารอเปลี่ยนหัวจักรอยู่กลางเขา ได้มีขบวนรถโดยสารวิ่งสวนมาหรือไม่พ่อบอกไม่มีเพราะทางนั้นมีรางรถไฟแค่รางเดียวคือรางที่ขบวนผมอยู่จะมีขบวนอื่นสวนมาได้ยังไงแค่นั้นแหละผมกลับเข้าไปนอนในรันนิ่งและยกเลิกการเที่ยวในวันนั้นทุกรายการทั้งที่พ่อจะพาไปเล่นน้ำตกและเมื่อกลับมาถึงบ้านผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อฟังพ่อบอกว่าที่ตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุรถไฟตกรางและตู้โบกี้ตกเขาด้วยมีผู้เสียชีวิตมากมายและหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยงอแงร้องตามพ่อไปทำงานแต่ก็ขอไปบ้างนานๆที